ข้อความนี้อาจทำให้คุณตกใจ ข่าวลือว่า ดื่มน้ำมะนาวสามารถทำลายมะเร็งเนื้อร้ายได้ กำลังแพร่หลายอย่างรวดเร็วแต่ความจริงแล้ว มันเป็นข่าวปลอมที่อาจทำให้ผู้ป่วยสูญเสียโอกาสรักษาที่แท้จริง อย่าแชร์ข้อมูลนี้ก่อนที่คุณจะอ่านบทความนี้จบ อย่าใจร้าย ข้อมูลนี้อาจทำให้ผู้ป่วยหวงเหวยในวันที่ 12 ตุลาคม 2568 ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย ได้ร่วมมือกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เพื่อตรวจสอบความจริงของข่าวลือนี้ผลการตรวจสอบพบว่าข้อมูลนี้เป็นเท็จ และอาจส่งผลร้ายต่อผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องการการรักษาที่ถูกต้อง แต่ทำไมข้อมูลนี้จึงเป็นข่าวปลอม มะนาวใช่มีสารสกัดที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพแต่งานวิจัยที่พูดถึงฤทธิ์การยับยั้งเซลล์มะเร็งนั้น เป็นการทดลองในสัตว์เท่านั้น ยังไม่มีการศึกษาในมนุษย์ที่ยืนยันผล ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถทดแทนการรักษามะเร็งได้นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักลืม การรักษามะเร็งต้องอาศัยแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญ และวิธีการรักษาที่หลากหลายเช่น การผ่าตัด การรับประทานยาต้านมะเร็ง หรือการรักษาด้วยรังสี แล้วเราควรทำอย่างไร การบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ เช่นมะนาวอาจช่วยเสริมสร้างสุขภาพ แต่ไม่ควรใช้ทดแทนการรักษาทางการแพทย์ หากคุณหรือญาติมีอาการหรือได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกรุณาปรึกษาแพทย์ เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสม คำถามท้าทาย คุณคิดว่าการแพร่หลายของข่าวปลอมเกี่ยวกับการรักษามะเร็งนี้เกิดจากอะไร มีวิธีใดที่สามารถช่วยป้องกันไม่ให้ข้อมูลเท็จเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยได้บ้าง ขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง